สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะ จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1นะครับ PAT 1ปี 65 นะ ข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของสถิตินะ คือข้อนี้เขาบอกว่าจากการสำรวจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 27 คน ที่สมัครสอบ PAT ประจำปี 2564 มีรายละเอียดจำนวนวิชาที่นักเรียนสมัครสอบดังนี้ ก็คือดังนี้เนาะ ก็คือจำนวนวิชา 1 2 3 ถึง 6 เนาะ แล้วก็จะมีจำนวนนักเรียนตามนี้เลยนะ โดยนะ เขาให้แผนภาพกล่องในข้อใดที่นำเสนอข้อมูลชุดนี้ได้ถูกต้องเนาะ ก็คือ เขาให้แผนภาพกล่องมา ทีนี้เราคิดว่าเราจะทำยังไงเนาะ เวลาเราเจอแผนภาพกล่องเนี่ยพี่เขียนก่อนว่าแผนภาพกล่องเราจะต้องดูอะไรบ้างเนาะ แผนภาพกล่องเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูเลยนะ ก็คือเรื่องของ ควอไทล์นั่นเอง ควอไทล์ก็คือเนี่ยมันจะบอกว่าควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่2 แล้วควอไทล์ที่3 ตามนี้เลย อันนี้คือควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่2 และควอไทล์ที่3 แบบนี้นะ ว่าแบบว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนกัน ดังนั้นเราก็ต้องไปดูก่อนว่าควอไทล์ที่1เนี่ยหามาได้เท่าไหร่เนาะ ควอไทล์ที่1เนี่ยก็คือจากสูตร r ส่วน4เนาะ ควอไทล์การหาควอไทล์คือ r ส่วน4 n บวก1แบบนี้ ก็คือเป็น1ส่วน4คูณกับ n คือจำนวนสมาชิกเนาะ จำนวนสมาชิกทั้งหมดมี 27 คน 27 บวก1กลายเป็น 28 นะ ก็คือกลายเป็น 28 หาร 4 อย่างนี้ตัดกลายเป็น 7 ถูกไหม 7 อยู่ที่ 7 นะ เราเขียนก่อนควอไทล์ที่1เนี่ยอยู่ที่ 7 แล้วควอไทล์ที่2ล่ะ ควอไทล์ที่2เหมือนเดิม2ส่วน4คูณกับ 28 ถูกไหม ก็กลายเป็นอะไร กลายเป็น 14 นะ ควอไทล์ที่2คือ ควอไทล์ที่2คือ 14 อันต่อไปคือควอไทล์ที่3 ควอไทล์ที่3เหมือนเดิม กลายเป็น3ส่วน4คูณกับ 21 ถูกไหม คูณกับ 28 กลายเป็น 21 นั่นเอง อันนี้คือควอไทล์ที่3 เมื่อเราได้แล้วถูกไหม ได้อันนี้แล้ว ทำยังไงต่อ เราดูอันนี้ เราต้องมาดูที่ตรงนี้ เราต้องมาดูที่จำนวนนักเรียน แต่ไม่ใช่จำนวนนักเรียนปกตินะ อันนี้พี่ขออนุญาตลบ มันต้องเป็นจำนวนนักเรียนสะสม จำนวนนักเรียนสะสม แบบนี้ จำนวนนักเรียนสะสม ดังนั้น อันนี้ต้องเป็น 2 ถูกไหม 2 บวก 5 กลายเป็น 7 บวก 7 กลายเป็น 14 แล้วก็บวกอีก 5 กลายเป็น 19 บวกกับ 4 กลายเป็น 23 และบวกกับ 4 กลายเป็น 27 บวกทับกันไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกี่ยวควอไทล์ใดถูกไหม เรามาดูเลย ควอไทล์ที่ 1 เนี่ยมันคือ 7 ถูกปะ ควอไทล์ที่ 1 คือ 7 ควอไทล์ที่ 1 คือ 7 7 เนี่ยตกอยู่ที่ 2 ถูกไหม แล้วควอไทล์ที่ 2 เนี่ยคือ 14 เนี่ยตกอยู่ที่ไหน ตกอยู่ที่ 3 ดังนั้นไอ้ควอไทล์ที่ 1 เนี่ยต้องอยู่ 2 แน่ๆ ควอไทล์ที่ 3 2 อยู่ 3 เราก็ดูว่า 2 กับ 3 ข้อนี้ตัดไป ข้อนี้ตัดไป ข้อนี้ก็ตัด ก็จะเหลืออยู่ 2 choice เนอะ ข้อนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถที่จะตอบได้เลยนะ ก็คือข้อ 1 เพราะว่าควอไทล์ที่ 1 เนอะ แล้วควอไทล์ที่ 2 ส่วนควอไทล์ที่ 3 เนี่ยคือ 21 ถูกไหม 21 เนี่ยเขาอยู่ที่ชั้นที่ 5 ตรงนี้ เพราะว่าไอ้ 19 เนี่ยอยู่ชั้นที่ 4 ถูกไหม แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 เนี่ยต้องอยู่ในชั้นที่ 5 แน่นอน ประมาณนี้นะครับ สำหรับข้อนี้ไว้เจอกันข้อถัดไปครับ